สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคม ไม่ทราบว่าเวลาลงคลิปแล้วคุณคุณจะได้เห็นกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชื่นชอบแล้วก็ไม่อยากพลาดคลิปก็กดติดตามช่องกันไว้นิดนึงเนาะ มาดูดวงของคุณในเดือนพฤษภาคมสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึง สิบห้า สิงหาคม แต่ว่าถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลักษณ์อยู่ที่กรกฎอันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ชาวกรกฎคุณอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไปบ้างนะ อาจจะวิตกกังวลเรื่องโน้นเรื่องนี้ สิ่งสำคัญคือคุณต้องดูแลสุขภาพของตัวเองหน่อย เพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายได้นะ โดยเฉพาะในเรื่องของโรคกระเพาะลำไส้ช่องท้อง เรื่องความเครียดต่างๆ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นมากนัก อะไรที่ไม่เกี่ยวกับเราเฉยได้ก็เฉย บางทีคุณไปสงสารเขาไปช่วยเหลือคนอื่น เรื่องเดือดร้อนมันจะกลับมาหาคุณในภายหลังได้ ในเรื่องของการงาน ตอนนี้ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจรอยู่ในภพวินาศ แล้วพุธเจ้าเรือนวินาศไปแจ้งผลลาภะ ดาวอังคารมันหมายถึงความ ใจร้อนการตัดสินใจความประมาทได้อยู่นะ หมายถึงอุบัติเหตุก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจ ซึ่งจะทำให้การงานของคุณเกิดความเสียหายได้ หรือทำให้เสียเงินเสียทองได้ด้วย รวมถึงระวังศัตรูในที่ทำงาน ลูกน้องบริวารอาจจะสร้างปัญหาให้คุณ แล้วก็ทำให้เสียเงินเสียทองได้เหมือนกันนะ แต่ว่าดวงแบบนี้ดาวแบบนี้เนี่ยใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับวินาศ เช่นทำงานเป็นช่างเรื่องซ่อมแซม การทุบทำลายต่างๆ เช่นรับทุบตึกทุบอาคารทุบสะพาน หรือทำงานที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังนะ เป็นฝ่ายสนับสนุนประสานงาน งานที่ปรึกษางานทำคนเดียวงานอิสระต่างๆ หรือว่าเป็นพวกนักบำบัด กายภาพบำบัดแบบนี้ถือว่าถูกกับดวงในช่วงนี้นะ จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีลาภผลรายได้ค่อนข้างดี อังคารอีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะ เพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของการงานนะ แนะนำให้คุณพยายามคิดอะไรใหม่ๆออกมา พยายามคิดนอกกรอบนะ อย่าทำงานด้วยรูปแบบเดิมๆ ต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะ ทำให้มันตื่นเต้น ทำให้มันน่าสนใจเพิ่มขึ้น เพื่อทำให้ธุรกิจการงานของคุณสร้างยอดขายสร้างรายได้เพิ่มขึ้น นะในส่วนของเพื่อนมิตรยังสนับสนุนช่วยเหลือดีเพื่อนอาจจะแนะนำช่องทางในการหาเงินให้แนะนำงานพิเศษช่วยให้คุณได้รับความสำเร็จได้ประโยชน์เรื่องเงินเรื่องงานมีโชคจากการเดินทางการติดต่อนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวกรกฎถ้าคุณออกสังคมได้พบปะกับผู้คนอันเนี้ยจะนำความสำเร็จมาให้คุณ พุธที่จรร่วมราหูอันนี้เป็นคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นแม้เพื่อนฝูงคุณจะสนับสนุนแต่ก็มีเรื่องให้ต้องพึงระวังเอาไว้บ้างนะในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมในเรื่องของความไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์ต่างๆอันนี้ก็ต้องพึงระวังไว้บ้างทางที่ดีข้อตกลงสัญญาต่างๆเอาให้ชัดตั้งแต่ต้นจะดีกว่าทำเป็นลายลักษณ์อักษรกันเลยจะได้ไม่มีปัญหาตามมาในภายหลังนะ ในภพการงานเองก็ยังมีศุกร์เจ้าเรือนพันธุแล้วก็ศุกร์เจ้าเรือนลาภะมาสถิตอยู่เพราะฉะนั้นไม่ว่าชาวกรกฎคุณจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การค้าการขายหรืองานที่เกี่ยวข้องกับราชการล้วนได้รับผลดีนะยังได้รับโชคลาภได้รับความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจอย่างที่มุ่งหวัง ถ้าอาทิตย์หมายถึงตำแหน่ง แล้วอาทิตย์ตอนนี้จรเป็นอุดเนี่ยมันหมายถึงคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบก้าวกระโดดอะนะได้เงินเพิ่มคุณจะได้รับการยอมรับฝีมือการทำงานอย่างน้อยๆก็ในแวดวง เพื่อนร่วมงานของคุณแวดวงวงงานของคุณคุณก็จะได้รับการยอมรับในฝีมือรวมถึงคุณจะขยันมุ่งมั่นจนการงานของคุณมีความมั่นคงเรียกว่าคุณจะสร้างฐานะสร้างหลักฐานขึ้นมาจนได้บางคนอาจจะได้ญาติพี่น้องที่มีฐานะดีสนับสนุน หรือทำธุรกิจทำธุรกิจการงานร่วมกับญาติพี่น้องร่วมกับครอบครัวหรือว่าได้รับกิจการสืบทอดมาแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีที่คุณจะสร้างฐานะได้มั่นคง แล้วก็ยังมี เจ้าเรือนศุกร์เจ้าเรือนลาภะนะจรอยู่ในภพการงานเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานคุณจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าหายเหนื่อยมีโชคเรื่องงานด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีงานทำนะ หาโอกาสรีบหางานเลยคุณมีโอกาสที่จะได้งานที่ชอบได้งานที่ใช่แล้วก็ได้เงินเดือนค่อนข้างดี มาดูในเรื่องของการเงิน ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนการเงินจรเป็นอุดอยู่ในภพการงานเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่คุณโดดเด่นมากจริงๆสำหรับกรกฎในเรื่องการเงินนะคุณจะมีความมุ่งมั่นแล้วก็เฉลียวฉลาดในการหาเงินหาเงินเก่งได้เงินเป็นกอบเป็นกำร่วมสุขเจ้าเรือนลาภะเห็นไหมมีลาภผลได้หลายทางมีโอกาสที่คุณจะได้ใช้ศักยภาพของคุณได้อย่างเต็มที่ ได้เงินได้โชคลาภแบบฟลุกๆได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์เป็นทุนหรือเอาสินทรัพย์ไปลงทุนหาประโยชน์เพิ่มเติมให้มันมีรายได้งอกเงยงอกงามขึ้นมา รวมถึงถ้าคุณจะติดต่อเจรจาเรื่องผลประโยชน์ธุรกิจการงานการเดินทางต่างๆนะประสบความสำเร็จได้ผลดี ทีนี้ในเรื่องของการหาเงินหาทองชาวกรกฎไม่ห่วงแล้วห่วงเรื่องใช้เงินเพราะว่าจะใช้เงินค่อนข้างเก่ง นะอาจจะทำให้คุณเก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีเงินมีรายได้เข้ามาได้เยอะจริงแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็เยอะตามคนใกล้ชิดญาติสนิทมิตรสหายอาจจะเข้ามาเบียดเบียนในเรื่องการเงินของคุณนะอาจจะทำให้คุณไม่สบายใจได้ ในเรื่องคู่ครองความรักตอนนี้ดาวอังคารเจ้าเรือนปุตตะจรอยู่ในภพวินาศปุตตะมันหมายถึงการมีความรักครั้งใหม่การพบรักใหม่ก็ได้พอไปจรอยู่ในภพวินาศซึ่งมันเป็นภพที่แปลว่าต้องแอบต้องซ่อนนะก็ทำให้ความรักอาจจะ ยังเปิดเผยไม่ได้หรือเป็นความรักที่อาจจะยังไม่ค่อยสมหวังไม่ได้ดั่งใจมากนักเนื่องจากศุกร์เองก็จรเป็นประอยู่ด้วยเพราะศุกร์เขาก็เป็นดาวตัวแทนของความรักเหมือนกันนะ ดาวอังคารมาทำให้คุณกล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจเพราะฉะนั้นจะตัดสินใจอะไรต้องระวังนะเดี๋ยวมันจะเสียใจในภายหลัง แต่ถามว่าตอนนี้ชาวกรกฎคุณมีโอกาสที่จะได้คู่ได้ลงตัวไหมคุณมีโอกาสตราบใดที่เสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิของคุณยังจรเป็นเกษตรอยู่ตรงนี้นะ เจ้าเรือนปัตตานีเป็นเกษตรเนี่ยเขาก็บอกว่าจะได้คู่ที่เป็นบุพเพกันมายิ่งเป็นดาวเสาร์ด้วยมันก็แปลว่าได้คู่ที่อาจจะได้ผูกพันกันเรียกว่าข้ามภพข้ามชาติผูกพันกันมาในอดีต แต่ว่าตามสไตล์ของเสาร์เขาก็คืออาจจะเป็น คู่ของคุณก็ค่อนข้างจู้จี้จุกจิกขี้บ่นหน่อยอาจจะได้คู่ครองที่แก่กว่าคู่ครองเป็นม่าย หรือว่าเป็นคนคู่ของคุณจะเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นน่ะคือเขาเชื่ออะไรทำอะไรทานอะไรจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะเสาที่อยู่ในเรือนมังกรเนี่ยคือถ้าทำอะไรก็ทำอย่างนั้นซ้ำๆเดิมๆสำหรับใครที่ยังไม่มีคู่นะคุณก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักจากในแวดวงการงานของคุณจากการทำงานติดต่อกันเรื่องงานเพื่อนฝูงแนะนำให้หรือคู่ของคุณเองก็เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันขึ้นมา วันที่หกพฤษภาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนลาภะจรเข้าภพลาภะดาวเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวกรกฎนะเขาบอกว่าลาภะเป็นเกษตรก็จะได้ลาภผลที่มันควรจะเป็นของตัวเองคืน คุณก็จะได้ รับความสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือนะทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือสนับสนุนมีโอกาสทางการเงินเข้ามาได้โชคลาภได้ผลประโยชน์จากเพื่อนจากครอบครัวพี่น้อง ใครที่ชอบเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาชอบลงทุนในอสังหาคุณอาจจะซื้อบ้านเก่าซื้อรถเก่ามารีโนเวทแล้วขายนะ สำหรับใครที่มีลูกหนี้เก่าๆนะที่นานแล้วยังไม่ได้รับการชำระคืนในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้ ผลประโยชน์ได้ลาภผลเก่าๆของคุณคืนนะคุณก็ต้องมีการเจรจาทวงถามนิดนึงนะต้องพูดหน่อยต้องเหนื่อยออกแรงหน่อยเพราะฉะนั้นลองเจรจาติดต่อดูนะมีโอกาสที่คุณจะได้รับชำระหนี้ได้หนี้เก่าได้หนี้เก่าคืน วันที่สิบสามพฤษภาเกตจรเข้าภพสหัชชะในช่วงนี้ถ้าคุณจะเดินทางอาจจะต้องระวังนิดนึงนะอาจจะหลงทางได้ง่ายๆบางทีทางเคยไปนี่แหละขับรถหลงกันเฉยๆเพราะฉะนั้นก็จะไปไหนศึกษาเส้นทางให้ดี ระวังการมีปัญหากับคนรอบข้างกับเพื่อนบ้านแล้วก็อย่าไว้ใจคนแปลกหน้านะไปไหนมาไหนมีคนมาฝากคุณถือของอย่ารับนะเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนในภายหลังรวมถึงจะคบใครนะจะรับเพื่อนใหม่เข้ามาอย่าเพิ่งวางใจดูไปก่อนอย่ารีบร้อนตัดสินใจ วันที่สิบห้าพฤษภา ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจรเข้าภพลาภะ นะได้คู่สมพลกับศุกร์เจ้าเรือนลาภะเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ดีจริงๆของชาวกรกฎนะคุณมีดาวถึงสี่ดวงอยู่ในภพลาภะซึ่งภพลาภะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จการขยับขยายก็ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้น กรกฎคุณจะทำอะไรรีบด่วนเลยเพราะในเดือนพฤษภาคมจะเป็นเดือนที่คุณประสบความสำเร็จมากๆนะ ในเรื่องของการเงินการทองเห็นไหมมีโชคลาภทางการเงินได้มรดกนะมีโอกาสที่จะพบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดต่อเจรจาเรื่องงานการทำอะไรก็มีแต่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนและมีโอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียงในงานที่คุณทำรวมถึงได้ลูกน้องได้คนมาช่วยงานเพิ่มนะเป็นช่วงที่เรียกว่าการเงินไม่ขาดมือเลยจะหยิบจะจับจะทำอะไรประสบความสำเร็จไปในทุกเรื่อง วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะและศุกร์เจ้าเรือนพันธุจรเข้าภพวินาศแต่ว่ามาได้คู่มิตรกับดาวอังคารเจ้าเรือนการงานเจ้าเรือนปุตตะแล้วศุกร์กับพุธเองก็ยังเป็นเกษตรสลับเรือนกันเพราะฉะนั้นก็มองว่ายังไม่ได้มีอะไรเสียหายสำหรับชาวกรกฎนะแม้ว่า ดาวเจ้าเรือนลาภะเจ้าเรือนปุตตะจะจรเข้าภพวินาศนะอันนี้มันอาจจะคุณอาจจะได้รับการเสริมส่งจากเพื่อนฝูงหรือว่ามีโชคลาภทางการเงินที่คุณคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงนะมีความสำเร็จต่อเนื่องอาจจะมีการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจการงานไปดีลงานกับต่างชาติต่างภาษานะถ้าใครดีลงานกับต่างชาติต่างภาษาจะมีความสำเร็จได้รับผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะ เรียกว่าทำอะไรก็ยังดีต่อเนื่องเพียงแต่ว่าในช่วงนี้ระวังนิดนึงก็คือการเงินการทองยังดียังทำมาหาได้แต่ว่าคุณจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันนะเป็นค่าใช้จ่ายที่บางทีมันไม่ได้อยู่ในแผนการใช้เงินประจำวันของคุณนะมันเป็นเรื่องที่ไม่คิดว่าจะต้องจ่าย แล้วก็ต้องระวังคนใกล้ชิดคนสนิทจะเบียดเบียนเรื่องการเงินหรือว่าถูกหลอกนะในเรื่องของเงินจากคนใกล้ตัวคนใกล้ชิด มีโอกาสที่มันจะกลายเป็นคดีความได้ด้วยก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังเอาไว้นิดนึงแต่ในภาพรวมของชาวกรกฎในเดือนพฤษภาคมถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆของคุณนะประสบความสำเร็จมีความสุขทำอะไรก็สมหวัง นี่คือภาพรวมของชาวกรกฎในเดือนพฤษภาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องนะคะขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า